สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะมาแล้วก็อย่าฝ่าไปใส่เห็นบ่คะก่อนที่ตุกสิพูดนี่แม่ตุกให้เห็นว่าหญ้ามันมีประโยชน์แท้ๆค่ะ ใบไม้ใบหญ้าด้านล่างมันแห้งแล้วพี่น้อง ด้านล่างมันแห้งแล้ว ด้านบนเฮาสามารถเอาหญ้าสดก็ได้ค่ะ แต่ว่าบ่ต้องกองหนาได้อค่ะ เพราะหน้าแล้งมันบ่เป็นหยังค่ะถ้าฝนบ่ตกหลายหน้าแล้งมันสิเข้าหน้าหนาว มันสิเฮ็ดให้ดินนี่แห้งไวนะคะ ถึงแม้ว่าบ่มีแดดแต่ว่าลมเด้อค่ะ ลมเย็นๆมันก็ทำให้แห้งเห็นผิวเราไหมคะ ผิวเรายังแห้งกร้านเลยค่ะ ดินก็เหมือนกัน ยิ่งเป็นดินเหนียวแล้วยิ่งยากค่ะ เพราะฉะนั้นดินเหนียวเมื่อแตก ร้าวหรือแตกเขาเอิ้นหยังแตกหญ้าออกจากกันนะพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้รากทุเรียนเฮาขาดเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นรักษาความชุ่มชื้น แล้วก็ใส่หญ้ามาปกคลุมนะคะ ให้เบิ่งกันเลยพี่น้องใส่หญ้ามาปกคลุมเด้อค่ะ มันสิซอยให้เก็บความชื้นแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ในดิน อินทรีย์วัตถุเมื่อแห้งนะคะ เมื่อแห้งไปแล้วย่อยสลายไปก็เป็นอินทรีย์วัตถุให้พืชได้นำไปใช้ประโยชน์เด้อค่ะ แล้วก็ปรับปรุงดินไปพร้อมดินที่เป็นดินเหนียวเนี่ยต้องการหญ้าเพื่อไป ทำให้ดินนี่ร่วนซุยนะคะ มีอะไรผสมกับดินบ้าง แล้วก็รากทุเรียนเนี่ยมันเป็นพืชที่ลักษณะ เขารากไม่อย่างลึกนะคะ นี่เห็นปะคะตั้งแต่แม่ตุกใส่ใจเด้อค่ะ ใส่ใจที่ว่าเอาหญ้ามาคุ้มนะคะ คุ้มแล้วก็ คุ้มแล้วก็อัน ให้น้ำเป็นประจำเด้อพี่น้อง มันก็ได้ผลอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เห็นปะคะ เมื่อวานนี่ดึงผักบุ้งมาใส่ได้อพี่น้องผักบุ้งในคลองใส่ไก่ล่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าแม่ตุกสิจับปลาหมอออกแล้วเนาะนี่ค่ะนะคะ คุ้มไว้บ่เป็นหยังค่ะ มันหนาแรงแล้วแล้วแดดมันแห้งเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบลง ยุบลงเสร็จไปใส่อยู่ในดินนี่แหละค่ะ เป็นปุ๋ยต่อไป มาเบิ่งใบทุเรียนแม่ตุกเด้อพี่น้อง นี่ เป็นจังไดค่ะ ปีนี้งามแท้ๆพอแม่ตุกใส่ใจแล้วก็คุ้มโค่นด้วยหญ้าเด้อค่ะ งามบ่คะเบิ่งใบของเขาพี่น้อง เนี่ยใบบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งยอดค่ะ ยอดยังบ่ทันกลางเบิดเด้อพี่น้องนะคะ เห็นบ่คะนี่ค่ะ ถ้าหน้าหนาวบ่หนาวจัดก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ ถ้าหน้าหนาวหนาวจัดนี่ ใบน้อยมันก็สิสะงักแล้วค่ะบ่ดีนะคะก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาคุ้มโค่นไว้แล้วนะคะ นี่มันสิท่านกลางอยู่ดอกพี่น้องนะคะ ใบใบพวกนี้นะคะก็สิเข้าหน้าหนาวแท้ๆนะมันสิท่านกลางกลางอยู่ แต่ต้นนี้เด้อค่ะ ต้นนี้น้ำไม่ตุกปลูกต้นคูเด้อค่ะฝั่งนี้สิเจอลมของต้นฝรั่งมากนะคะ เดี๋ยวอีกว่านานปีหน้าแม่ตุกสิตัดต้นฝรั่งออกเอาให้สันเลยทุละฝรั่งนั่นแหมนะคะบ่ให้มันสูงกว่าต้นทุเรียนเด้อค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยออกข้างเด้อพี่น้อง ตอนนี้เขาก็โป่งออกมาแล้วพี่น้องเห็นบ่คะยอดของเขานะคะป้าไปดูต้นอื่นพร้อมพี่น้อง